สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็ นี่ฮะเวฟ125บังลมนะครับก็ตั้งแต่จัดมาก็ไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องดูเลยนะก็พี่น้องคอมเมนต์มาอยากเห็นนะครับนี่ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้นะครับเราก็จะเอารถไปทำนะครับผมเป็นทำแรงหน่อยนิดหน่อยนะครับผมทำนิดหน่อยอ่ะ เลย
เท่าไหร่อีกอะ เนี่ยมึงหัดเอาเงินที่มึงทำรถมาทำหน้าทำตากูมั่ง มาฉีดหน้ามันนี่ดูเหนียงกูนี่ดูหน้ากูนี่
ไม่รู้นะมันหน้ามึงอันนี้มันรถกู
ผิวกูนี่ ผิวดำนี่
ไม่รู้
ฉีดให้มันขาวๆหน้ามันสวยๆหน่อย
ก็ แล้วแต่ช่างนะครับว่า
สรุปมึงจะให้กูทำไหม
ก็แล้วแต่มึง
ถ้าไม่ให้กูทำมึงก็ไม่ต้องทำ
แล้วแต่มึง ก็นะครับก็ แล้วแต่ช่างแล้วกันว่าจะจัดลูกอะไรให้
แต่ขอมิกกี้ได้ไหม
อ่ะไอ้นี่เอ้า ขอหัวมิกกี้เมาส์โอ้โห
มันน่ารัก
อ๋อมึงที่มึงชอบเพราะมันน่ารัก
ชอบมิกกี้เมาส์
มึงไม่รู้ความแรงความอะไรมันเลย
ไม่รู้แต่ชอบว่ามิกกี้มันน่ารัก
ชอบเพราะมันน่ารักนะ
จัดไหม
สำหรับตัวผมก็ไม่มีความรู้นะครับเห็นสวยก็จัดนะครับ ลูกเลิกหาอะไรก็ไม่มีความรู้นะครับนี่นะ
ปานกลางพอไม่ต้องไปแรง
ปานกลาง แบบเอาปานกลางอันนี้แบบเป็นแบบชุดเซอร์ไพรส์นะครับว่าช่างนะเขาจะจัดลูกอะไรให้นะครับนะก็เป็นแบบคลิปเซอร์ไพรส์แล้วกันก็แล้วแต่ช่างอ่ะว่าจะจัดลูกให้
อะไรมาก
ดูหน้าผมมาว่ามันเหมาะกับลูกอะไรแค่นั้นแหละนะว่ามันความแรงมันตั้งขนาดไหนนะครับอ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างบอมแล้วนะอยู่ในซอยอ่ะอยู่ในซอยจัดแบบลึกลับเลยนะครับ นะอันนี้พี่กำลังเดินตามโดยฝ่าย เรียกว่าร้านลึกลับก็ได้นะครับผม ถึงแล้วครับผมร้านช่างบอมนะครับผมรถนักเขารถนักเขา
โอ้ดูดิ
นี่รถเขา
นี่รถนักเขา รถนักเขาเขาง่วงนะครับจะนอนแล้ว พาไปดูข้างในครับโคตรเยอะเลย โอ้ย ฝ้ายกล้าขี่ปะ เท่ก็ กล้าขี่ปะ มีใหญ่กว่านี้อีก
ไม่เป็นฟ้อง นี่ถ้าเป็นรุ่นนี้คือใหญ่แน่รุ่นนี้ กำลังโปรเจกต์ของพวกเราอยู่ ดูเล่น มาดูเล่นนะ
60 โมง มีใหญ่กว่านี้อีก
นี่คือ อัน นี้คือรุ่นเวทใหญ่ที่สุดแล้ว
โอ้โห
หลังถนนนะ หัวนอกแผง CNC อันนี้จูนเล่นๆนะ60ม้ายังไม่ได้ เครียดนะแค่แบบจูนแบบ เฉลี่ยน้ำมันเฉย 60ม้า
ไอ้ฝ้าย ไม่กล้าเลยเนี่ย
อันนี้เวทใหญ่
ไม่กล้าขี่เลยเนี่ย
อันนี้คือเวทใหญ่สุดเลยอันเนี้ย
ครับ
ลูกใหญ่ หัวนอกหมดเลย อันนี้ชัก9เหยียบเกียร์ครับ
อันนี้อะไรไปทักเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้11
แล้วผมก็ช่างบอมก็แจกเสื้อด้วยนะ เดี๋ยวใส่เลยนะ ใส่เลยนะ
ว้าวเท่อะ
บอมลังสิตครับ
อย่างเท่อะ
พี่ทำไมช่างบอมเขาเป็นมาริโออ่ะ
ก็จมูกเขาใหญ่ๆเหมือนมาริโอไง
อ๋อ
เขาก็เลย
เดี๋ยวใส่เลยนะครับผม
คืนนะ
โอ้เสื้อสวยมากอะ เอาผม
นะเข้ามาแล้ว
อะไรขี่รถอยู่
สั่งซื้ออะไรอ่ะ
สั่งซื้ออะไรอ่ะ
ครับครับ
สวัสดีไอ้ทิว
ครับผมครับ
ขอบใจเธอมากกูซื้อมาแดกเยอะแยะกูแดกอีกนะ
บวยไม่แดกแล้วแดกนี้
แดกไก่
ไก่ดีกว่าขอบคุณครับนะครับครับ
รถน้าซื้อมากิน
หวานเจี๊ยบเอาละครับผมรอติดตามชมนะครับผมว่าช่างเขาจะทำลูกอะไรไซส์อะไรให้ไอทิวนะครับผมว่าแรงขนาดไหนนะครับโปรดติดตามชมตอนต่อไปสวัสดีครับ